นกแก้วนะคะ กระต่ายค่ะ
นะอย่ารู้
พี่ชายซื้ออาหารปลานะคะ เต่าญี่ปุ่น
ถ่ายเต่าทองให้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 ซีดูตัวละพันสองงามมากเลย
อันนี้เต่าทองนะคะ ตัวละพันสอง พี่ชายสนใจปลานะคะกำลังเลือกปลา
ตัวเล็ก
เต่า
ฮะ ตัวเท่าไหร่
เรียกว่าเต่าอะไรคะ
คูโบต้า แบบนี้ตัวเท่าไหร่คะ พันสามนะคะ เนี่ยเต่า
ตัวละพันสามเลยค่ะ
ถ้าถ้าแบบตัวโตๆน่ะ หมื่นกว่าบาท นี่เอ๊ะ ไอ้ น่ารักจังไหมเนี่ย พันกว่าบาทพันสาม
เอาวางลงเหมือนเดิมนะคะ
กิ้งก่า
อีกัวน่าปะ
อีกัวน่าอีกัวน่า
เต่านะคะ
น่ารักเนาะ น่ารักเนาะ แม่ก็อยากเลี้ยงอยู่นะแบบว่า
งู
นี่ตัวนี้น่ารัก อืม น่ารัก
มันก็จะของ
หนูฮิปโปนี่เนาะหนูฮิปโป
หนูแฮมสเตอร์นะคะ
ข้างในข้างในคะ อ๋อนี่เหรอนี่เนี่ย
หนูฮิปโปนะคะ นกแก้วมาคอค่ะ
น่ารักจัง
อันนี้เป็นไก่ซิลกี้นะคะ หัวฟู ตัวละห้าร้อยค่ะ
ไก่จิกกี้โอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ น้าไม่อยากเลี้ยงเหรอ่ะ น่ารักจังเลย
หน้ามันดูหน้ามันดูเซ่อๆยังไงแล้ว เซ่อๆหัวฟู อันนี้เป็นกระต่ายไทยนะคะ
มีไทยกับ เอ็ม ดี ใช่ไหม
มีไทยเอ็นดีขนตกกำกับกำมะหยี่ หัวตกสามร้อยกำมะหยี่สองร้อยห้าสิบจ้ะ
ให้จับ อย่างเดียว
อันนี้พันธุ์อะไรคะ
ไทยหลังอานเหมือนกันลูกคนละสี
อ๋อ
ไม่ต้องซีเรียสพี่ หนูอนุญาตให้จับ
เจ้านี่เขาใจดี
น่ารักมาก
ไม่ให้น้องเลียมืออย่างเดียว
แมวนะคะ
ไม่ขนยาวพวกสกอตที่ นี่ก็คือเป็นสกอตทิชค่ะ ขายไม่แพง
สกอตติช
ใช่ค่ะขนไม่ยาวมาก
หมาน้อยนะคะหมาเฝ้าบ้าน น้องไซบีเรียน น่ารักมากเลยค่ะ แรคคูนนะคะ น่ารักมาก ตัวขาว อ้วนตัวปุเลย แรคคูน ดูมือมัน พี่ชายก็ถ่ายรูปแรคคูนนะคะเป็นแพะด้วยค่ะ
อะไรเนี่ยแค่เหรอ แค่เหรอ
ใช่แพะแพะ ตัวนี้น่ารักมากค่ะ จิ้งจอกทะเลทราย ไม่รู้เรียกว่า fennec fox หรือเปล่า น่ารักมาก กระบองเพชรจิ๋วค่ะ สวยมากค่ะ อันนี้มันหูกระต่ายเลยค่ะ น่ารักดี ทางนู้นก็มีค่ะ นี่ค่ะ ข้างล่างก็มีนะคะ
เท่าไหร่จ๊ะ ร้อยห้าสิบ
มีกบน้อยด้วยค่ะ น่ารักมากเลย พี่ชายได้ปลามานะคะ ได้ปลามาหลายถุงเลยค่ะ ข้างล่างด้วยค่ะ แม่ได้ต้นบอนสีมาด้วยนะคะหลักร้อยค่ะ
ปลาเออช่างมัน พี่น้องจ้าต้นไม้หน้าบ้านเฮาก็จะมีนี่จ้ะ ปูด่างจ้ะ ปูด่าง แล้วก็ แล้วก็เนี่ย นี่ นี่ ต้น ต้นพลูหอเงินหอทองจ้ะ แล้วก็มีพลูด่างอีกกระถางหนึ่ง อยู่หน้าบ้าน แล้วก็มีเสน่ห์จันทร์เสน่ห์จันแดงจ้ะ เสน่ห์จันแดง นี่เมื่อนี้เพิ่งไปได้ต้นบอนสีมาจ้ะพี่น้อง ไปเที่ยวสวนจตุจักรมาจ้ะนี่ ต้นบอนสีพี่น้อง นี่มันอยากเหี่ยว นี่เห็นบ่พี่น้องงามบ่จ้ะ ราคาหลักร้อยได้จ้ะพี่น้องเนี่ย บอนสีพระนครซื้อเพิ่นจ้ะ แล้วก็ได้เนี่ยมาอีกพี่น้อง นี่จ้ะ นี่บอนสี อันนี้ก็ บอนสีกับลักสิบได้พี่น้องเนี่ย นี่ ทับทิมสยามซื้อเพิ่นจ้ะ แล้วก็มีนี่จ้ะ นี่บอนสี นี่ นี่มีต้นกระท่อม ต้นกระท่อมจ้ะ แล้วก็มีนี่จ้ะโอ้ย นี่นี่นี่ บอนเลมอนลาม เลมอนลาม นี่จ้ะพี่น้อง สมมติมันก็ถูกแล้วจ้ะบอนอันนี้ไม่ค่อยแพงจ้ะพี่น้อง แล้วก็มีนี่ นี่พี่น้อง ต้น ต้น โพเจ็ดสีจ้ะพี่น้อง งามบ่พี่น้อง ลายงามงาม จ้ะนี่ ลายงามพี่น้อง นี่โพเจ็ดสี ก็จะมีอันนี้จ้ะเนี่ย มีต้นอีหยังล่ะ ต้น เบอร์เล่มาร์ก เบอร์เล่มาร์กเนาะพี่น้องเนาะนี่จ้ะ นี่ก็บ่ค่อยแพงจ้ะ แล้วก็มีต้นนี่ต้นบอนกระดาษ บอนกระดาษด่าง บ่ค่อยก็บ่ค่อยแพงหรอกพี่น้อง นี่ มีฮกหลงด้วยฮกหลง เบอร์เล่มาร์กเบอร์เล่มาร์กอีกกระถางหนึ่งจ้ะ เบอร์เล่มาร์ก มามีต้นอันนี้พี่น้อง นี่นาคราช บอน บอนนาคราชของเฮานี่พี่น้อง นี่มีบอนสีอีกต้นหนึ่งพี่น้อง อันนี้ซื้อโดนแล้วจ้ะ นี่ อันนี้ซื้อโดนแล้ว บอนสีนางไหมพี่น้อง นางไหมได้พี่น้องบ่แม่นพระนครได้จ้ะ มันสิแตกต่างกันอยู่ นี่จ้ะ แล้วก็มี นี่ไอ้ ต้น ทรีคิงจ้ะทรีคิง ซุมื้อนี้มันก็ถูกจ้ะราคาต้นไม้มัน ตกหลายพี่น้อง สมัยแต่กี้ว่าจะ ซื้อต้นไม้มาว่าสิเอามาปลูก ปลูกแล้วก็ขายแต่ว่ามันซุมื้อนี้ราคามันตกแฮงพี่น้องเอ้ย นี่ นี่เสน่ห์จันทร์จ้ะเสน่ห์จันทร์แดงต้นต้นบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ยเพิ่นน่ะ เสน่ห์จันทร์แดง อันนี้ก็ โอ้ยตากผ้า ตากผ้าใส่ อันนี้ เสน่ห์จันนาคอันนี้เสน่ห์จันนาคพี่น้อง นี่จ้ะ เสน่ห์จันแดงหลายต้นอยู่จ้ะ จ้ะ ต้นต้นไม้หน้าบ้านเฮาก็มีซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง เพราะว่า หน้าบ้านเฮามันพื้นที่น้อยมันบ่มีหม้องปลูกจ้ะ ตอนแรกว่า สิซื้อต้นไม้มาแบบเพาะพันธุ์ขายจ้ะพี่น้องแต่ว่า มันเฮ็ดบ่ได้ดอกจ้ะพื้นที่หน้าบ้านเฮามันน้อยพี่น้อง ก็เลยล้มเลิกความคิดนี้ไปจ้ะ นี่จ้ะ โอเจ็ดสี อันนี้บัวลูกชายซื้อซื้อมาเลี้ยง ของลูกชายจ้ะ